สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่วัด พรหมรังสี นี่เป็นประตูทางเข้า นี่ก็เป็นบ่อ ปลา อุ้ยบ่อปลา ปลาเยอะเลยพี่น้อง มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย โอ้แต่น้ำมันปิ่มๆเงี้ยน่ากลัวมันก็จะกระโดดไปกับ น้ำฝนเนาะ มันจะไปวะเนาะ หรือมันไม่ไป มันก็ไม่แน่เนาะ มันท่วมมาเนี่ยมันก็จะออกไปหมดนะ โอ้โห ดูปลาพี่น้อง ดูนะมีรอยอยู่ตัว น่าจะเป็นปลาทับทิมเนาะ สงสัย โอ้โหเยอะมาก เพราะนั้นผมก็พาพวกมาปล่อยตรงนี้แหละ วัดพรหมรังสีอยู่หลัง หมู่บ้านสิริสุข วัดก็เลี้ยงเนาะ คนเขาเอามาปล่อยเอาอาหารมาให้กินที่วัด โอ้เยอะมากเลยปลาปิ้ง เต็มไปหมดในนี่ คุณนะ ถ้ามีอาหารน่าจะกระโดดมาเนาะมันไม่มีขาย มันน่าจะมีเขาขายอาหารด้วยเฮ้ยปลาช่อนตัวเบ้อเลยพี่น้อง มันปลาทับทิม โอ้มันเชื่องหมดแล้วเนาะ ปลาเยอะมากมายเลยพี่น้อง วัดพรหมรังสีนี่อยู่แถวแถวดอนเมือง อยู่หลัง หมู่บ้านสิริสุข ครับผม ใครอยากจะซื้ออาหารมาให้ปลาก็ ซื้อมาได้ครับผมเพราะ ปลาก็น่าจะขาดอาหารเนาะ แต่ก็ ตรงนี้มันก็เป็นที่เย็นเนาะโอ้โหเย็นมากตัวอะไรวะน่ะ ใหญ่มาก น่าจะตัว เงินตัวทองตัวนู้น โอ้ยปลาทับทิมมันเนี่ยปลาทับทิม ตัวใหญ่ๆแล้วมันไม่กินกันเลยโอ้โหดู ไปทางนู้นน้ำมันท่วมไปทางนู้นนะ ท่วมศาลากลางเกือบจะท่วมเหมือนกันนะ ศาลากลางน้ำ โอ้ยมันไม่ได้หรอกปลาก็ต้องออกไปแล้วพูดถึงเนาะ ยังไงก็ต้องออก เดี๋ยวเราจะซูมวัด ศาลากลางน้ำสวยงามมากทางนู้น อ่านว่าอะไรเนาะ ตามองไม่เห็นแล้ว คุณนะ โอ้ อุ้ยตัวนั้น โอ้น่าจะหลายสิบโลนะ ตัวใหญ่มาก เห็นหัวมันเบลอเลย มันยาวไปนู่นปลานะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นู่นยาวไปนู่น เพื่อน เพื่อนมาดูปลาเสียดายไม่มีเขาน่าจะมีร้านอาหาร ขายตรงนี้เนาะ โอ้ถ้ามีแจ๋วเลยเนาะ เนาะก็จะทำเป็น ไอ้ กระสอบทราย มากั้น ถ้าหากมันไม่กั้นมันก็จะไปโน่นหมดเนาะ ก็กั้นได้แค่นี้ถ้ามันตกมาอีกมันก็ยุ่งเลย พอท่วมหมดแล้วปลามันจะไม่ไปมั้งอย่างวะเนาะ โอ้ เดินตาม นี่ น้องเดี๋ยวเราก็จะเดินตามไปดูตรงนี้ ปลามันจะวิ่งมาตรงนี้เนาะ เฮ้ย เฮ้ยกลัววะ จะข้ามไป นี่นะ โอ้ โอ้ตัวนั้นที่มันลอยอยู่นั่นลอยอยู่นู่น ตัวใหญ่มากวิ่งไปวิ่งมา จะขึ้นไปศาลาว่าไม่รู้ เจ้านายใหญ่เรานะ โอ้โหเป็นแหล่งรวมเลยตรงนี้เนาะ มีต้นไม้ใหญ่ๆปลาก็เข้าไปอยู่ในนั้นแหละพี่น้องเอ้ยดู มีปลาช่อนขึ้นมา เนี่ยมันท่วมแล้วถนนตรงนี้ก็ท่วม เป็นไปได้ต้องทำกำแพงให้เขาอะนะ ทำตะข่าย ตรงนี้ต้องเป็นตะข่ายเวลาน้ำท่วมปลาจะได้ไม่ออกใช่ไหม โอ้อย่างนี้มันก็ออกไปหมดอยู่เนาะ มันจะเหลือเด้อพูดถึงนะ ออกก็ชาวบ้านก็จัดให้เลยพูดถึงอ่ะ วัด พรหมรังสี ประตูอีก ดูประตูอีกเนาะประตู นี่ชื่อวัด พรหมรังสีนี่ทางออกไปหมู่บ้านสิริสุขทางโน้น พี่น้อง ทางไปสิริสุข5 นาทีแล้ว เดี๋ยวให้มันได้8 นาทีก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะลง นี่เพื่อนๆนี่รถเรา รถนักข่าว นะ รถสำนักข่าวไทย สำนักข่าวดอนเมืองเห็นไหมรถเขา อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้นะ นี่ที่ กล้อง อันนี้ก็จับตัวหนึ่ง โอ้ ปลาเยอะเลยพี่น้อง ดู เรามันบุบบับบุบบับอยู่นั่นนะ โอ้ตรงนั้นนะท่วมหมดแล้วนะตรงนั้นนะนู่นนะ ตรงเจดีย์ท่วมหมดเลย ท่วม ต้องดูดออกเรื่อยๆ เป็นปลาทับทิมนะ ต้องเป็นปลาทับทิมนะเนี่ย ตัวนี้ ตัวเบลอเลย โอ้ถ้าตกหนักๆนี่ไม่ต้องมาเลยใช่ไหมท่วมหมดอะเนาะ ถ้าฝนตกหนักๆนี่เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม <coughs> เยี่ยมมากๆเลยพี่น้องถ้าใครอยากจะ ซื้ออาหารมาเลี้ยงก็เขาก็ต้องซื้อมาวางนี้ก็ถ้าเป็น มีแบบร้านค้าขายพวกอาหารเนี่ยน่าจะดีเนาะตรงนี้เนาะ เราก็จะได้ช่วยอุดหนุนซื้อ เนาะ ไปแล้วไปแล้ว ต้นไม้ ร่มเย็นดีจังเย็นกับปลาเนาะหน้าร้อนก็ไม่ต้องกลัวเนาะ เอ้ย วัดพรหมรังสีครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ FC ครับผมตอนนี้ผมก็ อยู่ที่วัดพรหมรังสีมาเที่ยวชมดูบ่อปลานะครับผมบ่อปลาที่วัดพรหมรังสี โอ้ ปลาเยอะมากเลยครับผม เห็นไหม ปลาวิ่งบบบบบบเลยนั่น เห็นไหม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ